สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่มอนด์น้องแม็ค
สวัสดีค่ะ
ชาแนลครับ
สวัสดีเจ้าไดโนเสาร์ ทำไมเจ้าไม่ใส่หน้ากาก รู้ไหมโควิดระบาดมันอันตราย เสียงโคตรตลกเลย